สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณหยุดเสมแพมได้มีการโพสต์คลิป และก็ได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้มีการโพสต์คลิปที่ทางด้านของแตนได้มีการพูดที่ว่า อ๋อไม่ตอบโต้ใครหรอก พูดเฉยๆถ้าอยากตอบโต้ ตอบโต้ได้อยู่แล้ว แต่ไม่อยากจะตอบโต้ใคร พูดเฉยๆทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง ตอบโต้อะไรที่ไม่ชัดเจนป้าไม่ตอบโต้หรอก ตอบโต้ไม่เป็นเพราะไม่ได้ดูเขา ที่ว่าดูทุกคนก็คือดูยูทูบเบอร์ที่อยู่ตรงนี้ดูที่ลงคลิปอยู่บ้านแต่ข้างนอกไม่ได้ดู คนที่ด่าที่ว่าไม่ค่อยได้ดูเสียเวลาดูซีรีส์เข้าใจไหมเสียเวลาหาความสุนทรีให้กับชีวิต ที่ดูก็คือดู YouTube ที่อยู่ที่นี่กันแหละ พระเอกซีรีส์ดูหล่อกว่าน้องลายตั้งเยอะไม่ต้องดูเสียสายตาถ้าจะดูต้องดูพระเอกซีรีส์หล่อๆดูแล้วยิ้มตลอดดูแล้วอารมณ์ดีดูพ่อใหญ่พลหล่อกว่าเยอะ ถึงจะลิ้นกับฟันก็ยังโอเค จากประเด็นนี้นั้นคุณหยุดเสมแพมจึงได้มีการโพสต์ข้อความที่ว่า ตอนนี้ป้าตุนน่าจะเห็นถึงความน่ารังเกียจของตัวเองแล้วใช่ปะ สำหรับที่ผ่านมา การที่ป้าตุนออกมาตอบโต้น้ำเสียงตวาดแวดแวดดีนะตอนนี้ยังรู้ตัวเองว่าเป็นคนปากเสียช่วงนี้คงจะโดนผัวสั่งหุบปากอย่าตอบโต้ วันนี้ก็เหมือนเดิมป้าตุนไม่ได้ตอบโต้นะป้าตุนแค่ออกมาพูดเฉยๆ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า เสร่อไม่มีที่สิ้นสุด ทำเป็นหัวเราะขำอะไร คุกรออยู่ รวยแล้วหยิ่งดูซีรีส์กกอก คนนี้หรือเปล่าครับที่เขาเรียกนางเถิก จำเลยเขาไม่จองหองเหมือนนางนี่หรอกนะน่ารังเกียจมากจริงๆ ผู้เขาดีเขาพูดช้าชัดได้ความหมายไม่เย็บแม่มไม่แซะ ไม่ให้คนชั่วเอาดีเอาตัว ไม่พูดรัว ยกตนข่มคนเห็นไม่อวดเงินแต่อวดความฉลาดมันสมองแต่นางเธอคงไม่มีมันสมองเท่าไหร่ แถวบ้านเรียกออกมาเห่า เริ่มร้อนรนล่ะน่าจะโดนคนที่เคยโอนเงินมาให้ใช้ออกมาด่า จากไม่มีอะไรอยู่เฉยๆก็รวยได้ คนโอนก็แปลกรู้จักเขาดีอย่างไปโอนเงินให้เขา จนเขารวยน่ะ นี่แหละสันดอนเดิมจะแต่งปากก็แก้ไม่หายจะพังก็ปากนี่แหละ ไม่ขอฟังเสียงมันเกลียดไอ้อีจำเลยลืมตัวมันลืมกำพืชลืมที่ไม่เคยที่เคยไม่มีฝาบ้านยิ่งพยอง ผัวจะซวยเพราะปากป้าตุนนี่ล่ะ ปากเก่งขึ้นเรื่อยๆ แรกๆยังยืนเกาะเสาบ้านร้องไห้อยู่เลย ขนาดป้าไม่ได้ดูยังรู้ว่าใครด่าไม่ด่า เรามาต่อกันที่ทางด้านของคุณสันตติกุลกันต่อนะคะ โดยคุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้หยิบยก เอาหน้าปกคลิป ของเจ้าหมูตอน หมูสกปรก หรือเสียทองปลอม โดยได้ทำคลิปที่ว่า พวกผมการันตีคนที่ติดคุกกับคนที่ใส่หน้ากากคนเดียวกันและคนที่ไปรัฐสภา จากประเด็นนี้นั้นคุณสันติกุลจึงได้โพสต์ข้อความที่ว่า FC จำเลยตาสว่างตอนที่ 4 FC เอ๋ยจำเลยเป็นคนดีจริงหรือ การที่ยูทูบเบอร์สายอวยจำเลยฟาดกันไปกันมาไม่เพียงแต่เป็นการยืนยันว่า หลายเรื่องที่สังคมสงสัยเกี่ยวกับนิสัยของจำเลยเป็นเรื่องจริงแต่ยังเป็นประโยชน์ต่อ FC ของจำเลยเองที่จะได้ตาสว่างมากขึ้น หากพิจารณาข้อมูลที่ยูทูบเบอร์สายจำเลยฟาดกันให้ดีๆอย่างเช่นตัวอย่างที่ผมนำมาให้ดู ช่องค่อยบอกเจ้าแล้ว ยูทูบเบอร์ช่องใหญ่ คนสนิทของจำเลย ขึ้นแคปชั่น บอกว่า พวกผมการันตีคนที่ติดคุก กับคนใส่หน้ากากคนเดียวกัน และคนที่ไปรัฐสภา คนติดคุกคนใส่หน้ากากและคนที่ไปรัฐสภากับจำเลยก็คือมาดามลาเต้ยูทูบเบอร์สายอวยจำเลย หนึ่งในแก๊งวงแหวนรอบนอก ซึ่งก่อนหน้านี้ลาเต้เป็นยูทูบเบอร์ที่สนิทสนมกับจำเลยถึงขนาดยกหูคุยกันได้ตลอด มาดามลาเต้ใครๆก็รู้ว่ามีคดีฉ้อโกงติดตัวแอบอ้างรู้จักคนมีบารมีที่ช่วยจำเลยให้หลุดคดีได้ เป็นพวกหลอกลวงต้มตุ๋น น่าแปลกนะครับถ้าจำเลยเป็นคนดีจริงๆทำไมถึงสนิทสนมกับลาเต้ได้ FC ของจำเลยเคยสงสัยบ้างไหม จำเลยไม่ได้สนิทกับลาเต้แบบผิวเผินนะครับ แต่ลึกซึ้งเลยทีเดียว ยังจำกันได้ไหมจำเลยเคยคุยโทรศัพท์กับลาเต้ ร่วมกันด่าผู้ดำเนินรายการทีวีช่องใหญ่ช่องหนึ่ง อย่างสนุกปาก จนเป็นข่าวเช้าโฉไปทั่ว คนดีๆที่ไหนเขาทำกันครับ ยังจำกันได้ไหมลาเต้เคยด่ายายสมควร ด่าคนในครอบครัวของจำเลยที่สอง อย่างเสียหายจำเลยที่หนึ่งเป็นลูกเขยจำเลยที่สองเป็นลูกสาวปล่อยให้คนสนิทอย่างลาเต้ทำแบบนั้นได้อย่างไร คนดีๆที่ไหนเขาทำกันครับ กรณีนี้ผมฟันธงว่ารู้เห็นเป็นใจกัน ยังจำกันได้ไหมครับ ลาเต้นี่แหละเป็นคนแต่งเรื่องนายโซ นายแม่ไอ้หนุ่มรถไถขึ้นมาเล่าหลอกลวง FC ร่วมกับยูทูบเบอร์อีกหลายช่องได้เงินจากยอดวิวกันมหาศาล สุดท้ายเรื่องนายโซไม่มีอยู่จริงๆผมเชื่อว่าจำเลยก็รู้เรื่องนี้ คนดีๆที่ไหนเขาทำกันครับ นี่เป็นแค่ตัวอย่างส่วนหนึ่งที่ยกมาให้เห็น เรื่องราวของลาเต้ยังมีอีกมาก ตอนนี้ยูทูบเบอร์สายอวยจำเลยออกมาแฉลาเต้กันยับ FC จำเลยควรต้องคิดนะครับ ในเมื่อลาเต้เป็นคนไม่ดี ทำไมจำเลยถึงคบลาเต้ได้ มาตั้งนานสองนาน จำเลยอย่ามาแก้ตัวนะว่าโดนมาดามลาเต้หลอกเหมือนกันมันฟังไม่ขึ้นครับ ฝากโพสต์นี้ไว้ให้ FC จำเลยนำไปคิด และไต่ตองให้ดีๆ หยุดโอนถ้าไม่อยากบาปหยุดสนับสนุนจำเลยในคดีฆ่าเด็ก จนกว่าศาลจะตัดสิน